สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสที่จะย้ายนะครับพูดรวมกันทีเดียวเลยนะครับพระราหูย้ายในวันที่30มีนาคม พระพฤหัสจะย้ายในวันที่8เมษายนนะครับดาว2ดวงนี้ย้ายเนี่ยผมได้พูดไปบ้างหลายส่วนแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อปลายปี64เพราะว่าผมทำคลิปของปี65ไว้ก็อยากให้ย้อนดูติดตามชมกันนะครับว่าผมพูดอะไรเกี่ยวกับดวงประเทศไว้บ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อดาวพระราหูย้ายในวันที่30มีนาคมเนี่ยมาร่วมกับดาวมฤตยูตรงนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับเรื่องของการบริหารจัดการประเทศไทยนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดาวพระพฤหัสด้วยนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมนะครับพระพฤหัสเดินเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงกลางปีเนี่ยดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพฤษภ นะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่3มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างให้ได้ยินบ้างนะครับตั้งแต่8เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะพอมฤตยูย้ายเข้าพฤษภเนี่ยนะครับดวงประเทศไทยเนี่ย มีความเป็นไปได้2อย่างนะครับมีความเป็นไปได้2อย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้นำประเทศด้วยว่าผู้นำประเทศเราเป็นคนยุคไหนนะครับคือถ้าในตำแหน่งมฤตยูในราศีพฤษภราหูราศีเมษแล้วก็ พฤหัสในราศีกุมเนี่ยดาวเรียงกันแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่ากลางปีเป็นต้นไปเนี่ย ประเทศไทยรวมถึงประเทศใบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเงินนะครับในรูปแบบของการเงินเนี่ยอาจจะมีการ มันเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าถูกไหมการซื้อของอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถซื้อของได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางกันละ นะครับ แต่ว่า หลังจากที่มฤตยูเนี่ยย้ายเข้าพฤษภ แล้วก็ราหูเนี่ยอยู่ในราศีเมษพฤหัสอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะครับ การชำระเงินในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถชำระข้ามประเทศกันได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสกุลเงินนะครับเรื่องนี้เนี่ยหลายๆท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้ว่ามันจะมีเงินสกุลประเภทไหนนะรูปแบบการชำระเงินรูปไหนบ้างที่เราสามารถทำธุรกิจการค้าได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสกุลในประเทศตัวเราเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆกันก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับผู้บริหารประเทศด้วยว่าผู้บริหารประเทศเราเป็นคนยุคไหน นะครับถ้ายังเป็นคนยุคโบราณเป็นคนที่ยังคงมองโลกเก่าอยู่อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอาจ จะมองไม่เห็นความสำคัญตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการคอร์รัปชันกันได้มากเพราะดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภมันเป็นเรือนกดุมภะตรงนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับมันจะมีเงินรั่วไหลในจุดที่เรามองไม่เห็นแต่ถ้า ผู้นำประเทศเนี่ยนะครับเป็นคนยุคใหม่นะเป็นคนยุคใหม่เป็นคนที่มองเรื่องของนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงทางการเงินได้เฉียบขาดเฉียบคมนะครับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นกันมากขึ้นจะมีการนำเข้าส่งออกมีการเดินทางนะครับจะมีเงินสกุลใหม่เนี่ยให้เราได้ใช้กันนะครับโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งแต่เงินบาทหรือเงินดอลลาร์นะครับอาจจะเป็นเงินสกุลอื่นๆที่เราสามารถใช้กันได้ทั่วโลกเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยท่านไหนฟังผมแล้วก็อยากให้ย้อนดูคลิปเมื่อปลายปี 64 นะก็เป็นคลิปดวงประจำปี 2565 ผมได้พูดไว้หลายเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่าก็คงต้องให้ผ่านกลางปีไปก่อนนะครับคงจะดีขึ้นนะครับอาจจะหายกลายเป็นโรคปกติโรคทั่วไปโรคท้องถิ่นก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยก็อาจจะทนนิดนึงนะแต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับโลกกำลังจะเปลี่ยนนะอยากให้ทุกคน พัฒนาตนเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามโลกด้วยนะครับผมดู โหราศาสตร์เนี่ยในรูปแบบของแบบใหม่นะครับแบบที่ ทันโลกทันยุคนะครับผมใช้ตำราเก่าบ้างนะใช้ตำราโบราณบ้างที่มันยังเป็นภาษาเก่าๆอยู่เงี้ยนะครับบ้างแต่ว่า เวลาเอามาทำนายกับปัจจุบันเนี่ยมันต้อง apply มันต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับยังไงก็รับฟังกันแล้วกันวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับเอาละ คลิปนี้นะครับดาวพระราหูย้าย พระพฤหัสย้ายจะมีผลกระทบยังไงบ้างกับทั้ง12ราศี เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะฮะดาวพระราหูย้ายเข้าราศีเมษพฤหัสย้ายเข้าราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรไปอยู่ในเรือนอริชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย พระราหูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ มีโอกาสได้เดินทางออกจากบ้านนะไปที่นู่นไปที่นี่นะครับไปอะดีอย่าอยู่แต่กับบ้านเลย <laughs> นะพิจิกนะเดินทางซะหน่อยนะครับอย่าอยู่เฉยเลยนะเพราะว่า พันธุเข้าอริเนี่ยมันอาจทำให้ตัวท่านเองอ่ะมีความรู้สึกว่าอยู่ข้างนอกอ่ะสบายใจกว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็การเดินทางก็น่าจะไปเป็นไปในทางที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยๆพระราหูก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินทางไว้แล้วกันในช่วงปีครึ่งที่ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียนะ พระราหูในราศีเมษเนี่ยเฉพาะราศีเมษนะเป็นข้อยกเว้นดาวเสียเพราะฉะนั้นนะมันเป็นดาวที่ดีแหละแต่ว่ายังไงซะพระราหูก็เป็นดาวบาปเคราะห์ จะตีความไปในทางที่ดีเลยไม่ได้แต่ตีความไปในทางที่แก้ไขได้จะดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางซะหน่อยหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่จะดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับส่วนพระพฤหัสโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะนะครับพฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรแล้วก็พฤหัสเป็นกระดุมพระด้วยโอกาสมีรายได้ใหม่มีการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ปีนี้พระพฤหัสย้ายวันที่8เมษายนไปปีหนึ่งเต็มๆเลยนะ ลงทุนจะเกิดกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองดูสถานการณ์โลกใบนี้ประเทศเราเนี่ยตอนนี้การลงทุนเนี่ยน่าซื้อมากกว่าน่าขายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วนะ จะลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการเสี่ยงนะครับ ก็อยากให้ลองดูนะครับจริงๆความเสี่ยงคือเสี่ยงแบบมีเหตุผลนะไม่ใช่เสี่ยงดวงเล่นหวยนะไม่ใช่นะแบบมีเหตุผลหน่อยเช่นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์กองทุนหุ้นเป็นต้นแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะท่านไหนอยากมีลูกนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกมีลูกช่วงเวลานี้จัดว่าดีจัดว่า จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีบุตรแล้วก็ได้บุตรที่ดีไปด้วยนะครับเอาละนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เอาละท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดแชร์และกด Subscribe ติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมกันนะครับโดยเฉพาะท่านที่ ใน Facebook นะถ้าใน YouTube นะก็รบกวนกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีนะครับจะได้ให้คนอื่นเนี่ยเขาได้มานั่งดูกันแล้วก็มาวางแผนชีวิตกันว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วเนี่ยแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างท่านที่ติดตามทาง Facebook รบกวนกด follow ไว้นะกดไลค์กด follow เอาไว้นะครับเวลามีคลิปเข้ามาเนี่ยนะครับก็ รบกวนติดตามแล้วก็มารับชมการกดแชร์เอาไว้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ